สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องสบายสบายตามใจฉันนะคะคุณผู้ชมคะ วันนี้ป้าพรมาอยู่ที่วัดมหาธาตุวชิรมงคลนะคะ เป็นวัดประจำรัชกาลที่10นะคะคุณผู้ชมคะ วัดนี้ก็ให้คุณผู้ชมดูว่าสวยไหมแต่เท่าที่ป้าพรดูจากสายตานะ สวยดีนะคะคุณผู้ชมคะ ป้าพรก็เคยมาครั้งแรกแต่ไม่รู้ว่าใครเคยมาบ้างหรือยังนะคะถ้าเกิดว่ายังก็เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันกับป้าพรเลยแล้วกันนะอันนี้ข้างหน้าสูงๆนี้ไม่รู้เขาเรียกอะไรเดี๋ยวพูดไปแล้วมันผิด นะคะสวย อะไรไม่รู้อะชื่ออะไรไม่รู้ ไม่ใช่จะน่าเจดีย์ค่ะ คุณผู้ชมแล้วก็ มีช้าง ช้างสามเศียร ช้างสามเศียรเยอะเลยนะคะ สามเศียรไหม ใช่อยู่แหละ ใช่อยู่แหละคุณผู้ชม บริเวณวัดก็โล่งกว้างขวางมากเลย นี่ค่ะ กำลังก่อสร้างเพิ่มเติมก็มีนะคะนี่ค่ะ นี่อยู่ที่จังหวัดพังงานะคะคุณผู้ชม จังหวัดพังงา นี่ค่ะ พอดีป้าพรออกมาจากโรงแรม ภูงาไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ ประมาณไม่ถึงชั่วโมงก็ถึงวัดนี้แหละ แต่ไม่รู้ตำบล นี่ค่ะ ช้างสามเศียรจริงๆด้วยสวยด้วยนะคะคุณผู้ชมเนี่ย สวย คุณผู้ชม สวยงามจริงๆเลย เนี่ย ตรงนี้สวยอ่ะคุณผู้ชม แต่ไม่รู้ว่าด้านในเขามีอะไรอีกนะคะ นี่ยังเช้าอยู่แต่ว่า สังเกตว่าจะมีวัดจะมีวัดขอโทษค่ะจะมีช้างสามเศียรนะเยอะเลยอ่ะอยู่ตามเสาเนี่ย หมายถึงอะไรไม่แน่ใจนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ช้างสามเศียรเพียบเลยเยอะเลยอ่ะสองข้างทางเนี่ยคือสองข้างทางที่เราเดินเนี่ยทางเนี้ย ก็มีเสา มันเป็นไฟอะค่ะโคมไฟแล้วก็มีช้างอยู่ด้านล่างนะคะแล้วก็ ทางนู้นก็เป็น ช้างสามเศียรอีกเหมือนกัน เป็นบริเวณวัดที่ โล่งกว้างมากอะ กว้างมากค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ข้างในภายในวัดก็จะมีร้าน เครื่องดื่มพวกกาแฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้ ก็มีห้องน้ำ ค่ะ ก็โอเคถ้าใครผ่านมาทางวัด มหาวชิระ นี่ ก็มาแวะได้นะคะคุณผู้ชมค่ะมาแวะกราบพระไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะคะ
ตรงนี้ตั้งสว่างแล้ว
โอเคค่ะคุณผู้ชมคะก็ประมาณนี้ขอบคุณนะคะคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามนะคะ โอเคเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ส่งเจ๊ฟ้าไปเรียน